ตามหาใครครับ
เขาชื่อเขาชื่อมนัส เป็นผู้ชาย
มนัสนามคุณ
มนัสจรจอหอ
จองจ
จรจอหอมีไหมแถวนี้
ตายไปเลยพี่นัทนะ
โอ๊ย
ไหนนะ
ฮะ
พี่นัทจอจอหอ
พี่พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
น่าจะตายแล้วอะ
จริงเหรอ
ฮะ
ใช่ป่าวะ
ชื่ออะไรอะ
มนัส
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 จรจอหอ
ตายลงเมื่อไม่กี่วันนี้เราอุ้ย
ไม่รู้จำไม่ได้
เรายังรับไปโรงพยาบาลอยู่เลยอะ
อุ้ย
ตอนนี้พี่เจ้าหน้าที่อบต.กำลังยกหูสอบถามจากคนที่คิดว่าจะรู้จักคนที่เราตามหาเพื่อยืนยันคำตอบ
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวหาผู้ใหญ่ฮะ
เป็นไงบ้างครับ
ครับรู้จักครับเดี๋ยวหาผู้ใหญ่ก่อน
ไม่รู้จัก อะไรตะกี้ที่บอกว่าตายแล้ว
ไม่แน่ใจ
อ๋อไม่แน่ใจ
เดี๋ยวผู้ใหญ่ รู้จักคนชื่อมนัสจองจอหอไหม อ่า ฮะ
พี่ป๊า
อยู่อยู่ทุกแบกใช่ไหม อยู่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 กุดหนา อ๋อที่ที่ที่บินไต่บ้านเราเหรอ
เขาบอกว่าไงนะครับพี่
เป็นพระครับ
อะ เป็นพระ
บวชบวชเป็นบวชพระอยู่ครับ
อ๋อเหรองั้น เราไปหาเขาได้ไหม
เราไปเลยไหมพี่เราไปวัดนั้นเลยได้ไหมพี่นำไปหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ในที่สุดเราก็ได้คำตอบครับ บุคคลที่เราตามหามนัสจรจอหอ ตอนนี้บวชเป็นพระอยู่ที่วัดทุ่งแฝก ทีมงานไม่รอช้ามุ่งหน้าพิกัดเป้าหมายเพื่อยืนยันตัวตนทันที
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า